สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ้อนจะมารีวิวแกะกล่องที่เรา F มาวันนี้อ้อน F แอล บี ลูกผสมนะคะ กราฟตอหนามดำตัวนี้เรายังไม่มีก็เลยสนใจ คืออ้อนจะมาแกะกล่องให้ดูแล้วก็จะบอกวิธีการว่า พอเราแกะ น้องออกมาแล้วเนี่ย เราต้องทำยังไง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพูดไปทำไปนะคะ ตัวนี้เป็น แอล บี ลูกผสมกราฟตอหนามดำที่ทางร้านเขา ถ่ายรูปมา สีส้มค่ะ แอบ F มาหนึ่งตอ แต่ว่าทางร้านเขาใส่กล่องมาใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ชั้นแรกก็จะมีหนังสือพิมพ์ ที่นี่ โอ้แพ็คมาน่ารักเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือรากของตอ ตอหนามดำนะคะ นิดนึง นี่ อันนี้เก็บไว้ได้นะคะ เผื่อเราจะ ขายบ้าง ส่งของให้ลูกค้ากล่องก็เหมือนกัน ก็จะเป็นคนชอบสะสมกล่องเนาะ เราเราไม่รู้ว่าสักวันนึงเราต้องได้ใช้ไง นี้ก็ได้ใช้นะคะ เขาใช้กระดาษทิชชู่พันมา ขนส่ง ก็ส่งดีนะเจ้านี้ แต่ว่า มันขึ้นอยู่กับขนส่งอย่างเดียวไหมก็ไม่ใช่อะค่ะ ขึ้นอยู่กับการแพ็คของด้วย อืม ตอหนามดำอ้วนมาก นะคะ นิดนึง ทิชชู่นี่คือเราก็ต้องเก็บไว้เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าเราอะ เป็นแม่ค้าไง เราจะได้เอาไปใช้ <laughs> ลดต้นทุน พวกกล่องพวกทิชชู่ พวกหนังสือพิมพ์อะค่ะ เก็บไว้เลย อืม อ๋อ คุณ น้องไม่สีไม่เข้มอย่างในรูปค่ะ แต่ว่า อะไร อุ้ย หลุด หลุดค่ะ มันก็เกิดขึ้นได้เป็นอันยอมรับได้หนอหลุดบ้างแต่ว่า หลุดหมดเลยค่ะทุกคน เราต้องเคลมหรือเปล่าอ่ะ เต้ว ทุกคนคะ อันนี้คือการรีวิวที่สดมากนะ เราต้องแจ้งเคลมนะคะ อย่างนี้ อืม หรือเปล่า เพราะว่าเรา เรา เราจะเอามากราฟ รีกราฟใหม่นี่คือ ไม่แน่ว่าจะติดหรือเปล่าอะค่ะ เดี๋ยวเราลองคุยกับทางร้านดูก่อนว่าเขาจะ จะยังไงนะ เบื้องต้นนี่คือเรา เราไม่ค่อยแฮปปี้เนาะ อืม นี่คือประสบการณ์การ F นะคะ ดูลักษณะหน่อ คือความจริงแล้ววันนี้ตั้งใจว่าจะบอกทุกคนว่า หลังจากที่เรารับต้นมาแล้วเราต้องปลูกยังไงไง อืม วันนี้ขอตัวไปเคลมก่อนนะคะ บ๊ายบาย